สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุม ประจำเดือนมิถุนายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาสถิตอยู่ตำแหน่งใบแรกก็เป็นเดือนที่ต้องระวังเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของการผ่าตัดหรือเรื่องของอุบัติเหตุต้องรอบคอบนิดนึงนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะคะอาจจะเป็นตำแหน่งที่ถูกเข้มงวดนะ หรืออาจจะถูกควบคุมเรื่องของการทำงานบ้าง หรือถูกบีบถูกกดดันนะคะ คืออาจจะถูกกดดันให้ทำงาน นอกเวลา ทำงานนอกสถานที่นะ หรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงเวลาการทำงานตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดราศีกุมรู้สึกถูกกดดันแหละนะคะ หรือไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ดีนะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้โอกาสเลย หรือเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานนะคะ ซึ่งทำให้ในเรื่องของการทำงานต่างๆ น่าที่จะมีข่าวดีหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับตำแหน่งนี้ ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องกลับไปจัดการหรือดูแลนะคะ ให้มากยิ่งขึ้น คือบางคนไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ หรือไม่ได้กลับไปดูแลร้านเลยนะคะ ก็ต้องกลับไปดูแลบ้างนะคะ รวมถึงคนไหนที่จะประกาศให้เช่าหรือจะประกาศขายนะคะ ก็ให้ติดป้ายไว้นะ ยังมีคนสนใจอยู่นะคะ แล้วก็นะคะ ถ้ากำลังจะขึ้นบ้านใหม่หรือขึ้นร้านใหม่ ขอให้หาฤกษ์ที่เป็นมงคลนะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของตัวบ้านหรือตัวร้านดึงดูดนะในเรื่องของโชคหรือข่าวดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสว่างด้วยค่ะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของความคิดนะคะ หรือเรื่องของการเจรจาสัญญาหรือข้อตกลงที่ไม่เป็นไปตามที่ได้รับปากเอาไว้แหละ หรือไม่เป็นไปตามที่ตกลงเอาไว้อะอันนี้เราก็ต้องไปคุยกันหรือปรับกันให้มากหน่อยนะคะ และตำแหน่งของบริวารนะคะ ถือว่าอาจจะมีอิทธิพลของไพ่ความกังวลใจบ้าง แต่ถือว่าเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องเปิดรับสมัครบริวารเพิ่มนะหรือว่านะคะอาจจะต้องมีเรื่องของการพูดคุยกันกับเรื่องของการทำงานกับบริวารด้วย โดยเฉพาะเรื่องของช่วงเวลาต่างๆ ถ้าอยากให้บริวารมาทำงานเช้ามากขึ้นนะคะ หรือทำงานแบบค่ำมากขึ้น มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะ ที่จะต้องเข้าไปนะ ให้ประโยชน์หรือว่าให้บริวารเนี่ยมีเรื่องของการเงินที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่แบบต้องคุยกันเรื่องของการเงินหรือเปล่านะหรือการปรับเงินเดือนในช่วงนี้นะคะ ก็ยังถือว่าบริวารยังเก่งแหละหรือยังเข้ามาช่วยเหลืองานได้ และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่นะคะลูกหลานอาจจะมีเรื่องของการไปสมัครงานหรือการลงทุนเกิดขึ้น อันนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่ยังส่งผลในด้านดีอยู่ เพียงแต่ว่านะคะคนที่เกิดราศีกุมเองอาจจะต้องเข้าไปใส่ใจหรือให้คำแนะนำลูกหรือหลานด้วย หรือคนที่เกิดราศีกุมกับลูกหรือหลานอาจจะทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ อันนี้มองว่าก็ยังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินอยู่ ในตำแหน่งนะของเพื่อนเพื่อนดีมากๆนะเพื่อนจะเข้ามานำข่าวดีกับเรื่องของการทำงานหรือเข้ามาประสานงานกันนะคะทำให้เกิดโอกาสหรือความสำเร็จค่ะในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนผิวสองสีนะหรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะคนที่เกิดราศีกุมนะคะเป็นเดือนที่เหมือนกับมีความรู้สึกนะคะที่ไม่ค่อยอยากจะทำงานเท่าไหร่นะคะอยากจะไปเที่ยวนะคะแล้วก็อยากไปใช้ชีวิตอิสระนะอยากจะไปผ่อนคลายบ้างนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คนที่เกิดราศีกุมนะคะวางแผนเอาไว้นะคะยังไงก็จะเกิดความสำเร็จแน่นอนรวมถึงพละกำลังหรือความสามารถของคนที่เกิดราศีกุมนะคะก็ค่อนข้างมีเยอะด้วยแล้วก็ไอ้ปัญหานะคะหรือว่าในเรื่องของ อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะคุณสุภาพสตรีนะคะน่าที่จะเข้ามานะคะช่วยเหลือล่ะหรือเข้ามานะคะแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เกิดราศีกุมด้วยนะคะถ้ามองในเรื่องของงานนี่ไพ่งานขึ้น2ใบนะถือว่าเป็นเรื่องของการประสานงานกันนะคะหรือว่าเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะก็น่าที่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มมากขึ้นกับเรื่องของการทำงานด้วยถึงแม้ว่าอิทธิพลในตำแหน่งใบแรกนี่จะเป็นไพ่ซึ่งค่อนข้างเสียหายนะแต่มันชนกับตำแหน่งของไพ่ใบใหญ่มันก็เป็นลักษณะของโอกาสมากกว่าที่น่าที่จะเข้ามานะหยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่เกิดราศีกุมกับเรื่องของงานแล้วทำให้งานมันขยายทำให้รับโอกาสหรือความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเติบโตหรือยกระดับสูงมากขึ้นนะคะนี่ถือว่างานยังไงก็ดีนะคะคนที่นะอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานยังไงงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีคนที่ทำงานประจำรอการนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสไหมมีนะคะส่วนคนที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานถามว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่าเปลี่ยนได้ค่ะเพราะการเริ่มต้นงานใหม่นะคะเข้ามาแล้วนะคะฉันถือว่าจะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะคะมองว่ารายได้การเงินนะคะมาจากงานนะคะแต่เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายอยู่ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของตัวบ้านด้วยตำแหน่งของตัวร้านหรือแม้แต่เรื่องสุขภาพร่างกายหรือเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ยก็อาจจะต้องมีเรื่องของการแบบค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะแต่มองว่าคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยนะคะน่าที่จะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนนะคะฉะนั้นถือว่าการเงินไม่ได้แย่อะไรนะเพียงแต่ว่าให้รอบคอบในช่วงต้นเดือนละกันอาจจะเป็นช่วงประมาณ ต้นเดือนนะคะจนถึงช่วงกลางเดือนละกันนะก็คือวันที่1จนถึงวันที่15อันนี้ให้ควบคุมเรื่องของการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักนะคะแต่ว่าเดือนนี้นะมีอิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยนะไพ่สี่ถ้วยนี่เป็นไพ่ที่เหมือนกับยังรักชีวิตโสดอยู่หรือยังต้องการนะคะที่จะใช้ชีวิตอิสระนะกับเรื่องของการคบหาใครถ้ามองเป็นเรื่องของคนที่เข้ามาก็อาจจะเข้ามามากกว่า1คนก็ได้นะอาจจะมีคนคุยด้วยประมาณ4คนนะแต่ว่าคนที่เกิดราศีกุมเองนะคะก็ยังเป็นเดือนที่ยังไม่ต้องการผูกมัดนะคะยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานหรือยังต้องการเวลา ที่จะพัฒนานะคะความสัมพันธ์จนเจอคนที่ถูกใจนะคะแต่ถ้าเรามองกรณีกลับกันล่ะคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยไปชื่นชอบนะเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคนที่เกิดราศีกุมเขามีความรู้สึกที่พิเศษนะคะเพียงแต่ว่าเขาก็เหมือนกันต้องการเวลาที่จะรู้จักนะในเรื่องของข้อเสียของคนที่เกิดราศีกุมนะคะให้มากขึ้นคือมองว่านิสัยที่เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยที่จะเข้ากันได้อะเขาจะสามารถรับกับนิสัยของคนที่เกิดราศีกุมได้หรือเปล่าหรือยังปรับกันได้ไหมนะหรือยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่พัฒนากันไปได้หรือเปล่านะคะฉะนั้นมันเลยเป็นความรักที่ถามว่ารักกันไหมความรักมันยังไม่เกิดขึ้นนะแต่เป็นความรู้สึกประทับใจมากกว่าแล้วยังต้องการเวลาที่จะคบหากันก็คือ4เดือนนะเป็นอย่างต่ำนะคะฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคะใจเย็นๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้คือต่างคนต่างเอาแต่ใจตัวเองนะต่างคนต่างเอาความคิดตัวเองที่ตั้งต่างคนต่างเอาแต่ทำงานนะคะและชีวิตคู่มีแต่เรื่องของการเงินทั้งนั้นเลยนะแล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่ช่องว่างด้วยนะแล้วก็มีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเสียหายด้วยนะก็เป็นเดือนที่มันจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมละมันจะมีเรื่องของความรักที่เป็นคู่กันแหละแต่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีกิจกรรมต่างคนต่างมีสังคมต่างคนต่างไปนะคะฉะนั้นอาจจะต้องไปปรับนะในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้มากนิดนึงนะคะแล้วก็ต้องพยายามใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะแล้วก็มีอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารอาหารเป็นพิษนะคะแล้วก็การทำงานนะคะของนะคะ ถุงน้ำดีท่อน้ำดีอ่ะ นะอาจจะมีเรื่องของการอักเสบเกิดขึ้นนะคะมีการปวดกระดูกไขสันหลังบ้างนะการพักผ่อนน้อยอ่ะหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอนะฉะนั้นต้องไปดูแลนะตัวเองก็คือต้องไประมัดระวังอ่ะเรื่องของการกินการนอนการดื่มนะให้เกิดประโยชน์หรือให้มีความเพียงพอนะต่อความต้องการด้วยแล้วคนไหนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังหรือดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะเพราะมีโอกาสที่จะนะมีปัญหากับเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ง่ายนะคะคุณสุภาพสตรีก็เหมือนกันนะคะความดันหัวใจนะคะแล้วก็เรื่องของช่วงล่างมดลูกต่างๆนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเดือนนี้ถ้ามีเวลาก็ควรจะหาเวลาไปทำบุญนะอาจจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการแบบแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะไปช่วยตามมูลนิธิสตรีต่างๆแล้วก็ช่วยเหลืออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆอันนี้จะทำให้เรื่องของดวงชะตาหรือสุขภาพร่างกายดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงวันเป็นยังไงนะคนที่เกิดนะราศีกุมวันอาทิตย์นี่ต้องระวังนะเรื่องของการทำงานนี่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่บางคนนี่ถูกปลดฟ้าผ่าเลยนะหรือถูกสั่งให้หยุดงานนะหรือบางคนนี่หยุดขอลางานไปเที่ยวนะก็แบบ ลาไปนานเลยหรือลาไปเลยนะคะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงกับเรื่องงานนะงานอาจจะมีปัญหาได้ง่ายแล้วก็เป็นเดือนที่มันเคลื่อนไหวยากอยู่แล้วแล้วมันเจออิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามากระทบด้วยมันก็มีแต่ผลเสียกับผลเสียไงฉะนั้นการที่จะลางานนะคะหยุดยาวๆในช่วงนี้ต้องระวังเลยมันจะกระทบนะคะอาจจะเป็นคนว่างงานไปเลยนะหรือถูกสั่งปลดนะคะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานอยากให้ระวังแต่ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะทำงานหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหมอนะคะเป็นแพทย์นะคะเป็นแพทย์ รักษานะคะหรือว่าเป็นแพทย์กระดูกนะคะเป็นทันตแพทย์นะคะหรือนะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนะคะการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงนะคะหรือว่าผู้รับเหมาก่อสร้างต่างๆคนขายสังกะสีคนทำประตูม้วนนะคะคนขายประกันสุขภาพขายประกันอุบัติเหตุอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะเพราะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ที่มีปัญหามันเข้ามาเล็งอยู่แล้วนะคะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานนี่อยากให้รอบคอบแล้วกันการเงินก็เหมือนกันค่าใช้จ่ายจะเยอะกว่าคนวันอื่นนิดนึงนะคะคือบางคนนี่อาจจะแบบ กำลังต่อเติมบ้านอยู่ต่อเติมไม่เคยเสร็จเลยนะคะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายบานปลายแล้วก็เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงสุขภาพร่างกายด้วยนะคะก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยรั่วออกไปเยอะนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันมีการทะเลาะวิวาทกันฉะนั้นยังต้องระวังนิดนึงสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะถือว่าเป็นวันที่ตกเคราะห์นะคะอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพด้วยแล้วก็คือบางทีบางคนเนี่ยแบบล้มป่วยกระทันหันเลยแล้วต้องส่งตัวนอนโรงพยาบาลด่วนแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของฟืนไฟต่างๆยังต้องระวังนะคะก็ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะถือว่าการทำงานส่งผลดีการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือโอกาสที่ดีนี่เข้าหานะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานจะประสบความสำเร็จคนที่ว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานเลยคนวันจันทร์นะคะเพราะไพ่การเริ่มต้นงานเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็นะคะคนที่นะคะทำงานประจำเนี่ยเรื่องของการถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงนี้ก็จะเกิดขึ้นนะรวมถึงคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะคะก็ต้องไปสมัครงานที่ใหม่ให้ได้ซะก่อนถามว่าจะสมัครได้ไหมคือไพ่ที่ใหม่มันขึ้นแล้วนะคะฉะนั้นเรื่องของการทำงานต่างๆนี้ถือว่ายังไงก็เกิดโอกาสส่วนคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานรอการบรรจุรอการถูกโปรโมทจะมีข่าวดีไหมมีแน่นอนนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินที่ยังเกิดสภาพคล่องอยู่ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยนะคะก็พบรักนะคะจากการทำงานหรือบางคนก็พบรักจาก คนที่กำลังเรียนหนังสือ ก็พบรักจากคนที่เรียนด้วยกันเนี่ยนะคะหรือว่าอาจจะไปฝึกฝนอบรมงานนะหรือไปเรียนรู้ไปพัฒนาก็ไปพบรักที่นู่นนะคะมีโอกาสเริ่มต้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะ เดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานอยู่ โดยเฉพาะอาจจะต้องลงไปควบคุม หรือบริหารในเรื่องของการทำงานด้วยตัวเอง อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงาน แล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่ง หรือว่าเรื่องของช่วงเวลานะคะ เข้ามาด้วยนะคะ ก็ถือว่านะคะคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่เป็นหัวหน้านะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึง หรือว่าอาจจะต้องลงไปควบคุมนะคะ หรือแก้ไขปัญหาในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยนะก็จะถูกผู้ใหญ่กดดันนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะถูก บังคับแหละนะคะให้ทำงานนะคะ ให้ทำงานมากขึ้นนะคะหรือว่าทำงานเกินเวลา หรือว่าทำงานช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการถูกบีบให้ไปทำงานนอกสถานที่บ้าง คือเป็นงานที่ไม่ได้ฟิกเอาไว้นะ แต่เป็นงานเร่งรัดเร่งด่วนนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ถูกกดดันกับเรื่องของการทำงานด้วยนะฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องอดทนนิดหนึ่งนะคะ มองว่าปัญหาจะไม่มากนะคะ แล้วก็ยังเป็นโอกาสที่ยังเกิดขึ้นอยู่นะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ได้การเงินช้าบ้าง หรือมีค่าใช้จ่ายนะคะเกิดขึ้นบ้าง อันนี้ให้ควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึง หรืออาจจะถูกควบคุมนะ หรือถูกตรวจสอบบ้างนะคะฉะนั้นก็การเงินก็อย่าเคลื่อนไหวเยอะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดไม่เด่นนะ เพราะเป็นไพ่คนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ความรักก็จะมีปัญหากัน คือความรักไม่มีเวลาใกล้กันละ แล้วก็ช่วงเวลาก็ไม่ตรงกันด้วย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยหวานชื่นเลย ฉะนั้นต้องไปปรับกันให้มากๆหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนี้ส่งผลดีนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นนะ แล้วก็น่าจะมีข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วย อาจจะเป็นเดือนที่มีความสำเร็จด้านการเรียนด้วยนะ หรือว่าเพื่อนนะคะ อาจจะเข้ามานำข่าวดีต่างๆให้ในช่วงนี้นะคะ คุณสุภาพบุรุษนี่ดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ หรือได้ร่วมงานคุณสุภาพสตรีก็จะส่งเสริมดวงมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินที่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงค่ะ อาจจะพบรักนะคะ อาจจะมีเพื่อนแนะนำมาให้อ่ะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันนี่แหละ แล้วค่อยๆขยับความสัมพันธ์ได้นะคะ หรืออาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาก็ได้นะคะ ซึ่งก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสสำหรับคนโสด แต่มันยังเป็นไพ่เพื่อนไง มันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนกับพัฒนาเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ แต่มีความรู้สึกที่ดีนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ ถือเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี้เด่นเรื่องงาน ธุรกิจการงานหรือการขยับขยายนะคะ น่าที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานกัน 2-3 คน เรื่องของการทำงานหรือการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะ นี่ถือว่าเกิดโอกาสเลยนะ เรื่องของการเดินทางด้วยการเคลื่อนไหวต่างๆ ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วคนไหนที่อยู่ในช่วงที่มีความคิดที่จะขยายสาขาต่างๆนะ นี่ก็ถือว่าเกิดโอกาสค่ะนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานเลย ถือว่าการเงินนี่ส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดจะพบรักจากการทำงานนั่นแหละ หรือพบรักนะจากการติดต่องานหรือพบรักทางไกล หรือคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ขยันกับเรื่องของงานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักนะที่ช่วยเหลือกันนะเรื่องงาน แล้วก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างขยันมากๆนะคะ แต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะเดือนนี้นะคะถือว่านะคะอาจจะมีเรื่องของเป้าหมายงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือมีความรับผิดชอบนะคะใหม่ๆเข้ามาด้วยซึ่งเป็นเรื่องของการทำงานที่ทำให้เกิดความท้าทายคือมันอาจจะเป็นงานที่เรารู้สึกไม่ได้ชอบหรือไม่ใช่งานที่เราแบบเรียนมาโดยตรงนะคะเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันมีโอกาสนะที่เราได้เข้าไปทำนะหรือได้รับมอบหมายตรงส่วนนี้นะคะฉะนั้นเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆน่าที่จะเข้ามาอะไรที่ไม่ตรงใจหรืออะไรที่มัน ไม่ค่อยรูปไม่เข้ารอยเนี่ยมันกลับทำให้มีเส้นทางใหม่ๆกับเรื่องของธุรกิจนะคะซึ่งมันเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นก็ถือว่านะคะเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องงานนะแล้วก็เป็นเดือนที่นะคะน่าที่จะมีอิสระนะกับเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็มีความสุขนะกับเรื่องของการขยายธุรกิจด้วยนะคะแล้วก็ยังเห็นชื่อบนของไพ่การเดินทางต่างๆนะคะเข้ามาด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่มองว่าต้องควบคุมนิดนึงก็เป็นเดือนที่ เราอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มันต้องการความสุขมันต้องการอิสระกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะมันก็เลยจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ตามใจตัวเองมากจนเกินไปหรือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั่นแหละฉะนั้นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกิดประโยชน์หรือค่าใช้จ่ายจุกจิกต่างๆอยากให้วางแผนหรือควบคุมนะคะส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดจริงๆเป็นไพ่คนโสดนะแต่ถามว่ามีคนเข้ามาพูดคุยไหมก็มีนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ความรักนะคะที่นะคะเป็นความรักที่จริงจังนะคะหรือยังไม่ต้องการผูกมัดนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักให้ไปปรับกันนะถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ปรับกันได้นะคะหรือยังกลับมาทำให้ชีวิตรักหรือชีวิตครอบครัวนี่มีความสุขนะคะ ได้มากขึ้นนะคะหรือว่าจะเป็นเดือนที่เรามีเรื่องของการไปเปลี่ยนบรรยากาศนะหรือไปทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะจะทำให้เรื่องของความรักดีมากขึ้นนะคะ คือคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะจะเป็นเดือนที่นะคะจะทำอะไรได้ตามใจตัวเองนะคะแล้วก็จะมีอิสระกับเรื่องของการทำงานหรือการใช้ความคิดอย่างเต็มที่นะคะจะไม่มานั่งคิดแล้วว่าฉันทำแบบนี้ได้ไหมฉันทำถูกหรือเปล่าจะไม่คิดแล้วนะคือคิดปุ๊บจะทำเลยนะถ้ามีความสุขก็จะทำเลยคือพยายามจะหาความสุขให้กับตัวเองนะคะแล้วก็พยายามจะดึงตัวเองนะออกมาจากในเรื่องของปัญหาหรือว่าความคิดแย่ๆนะคะฉะนั้นถือว่ามันดีตรงนี้แหละมันดีตรงที่เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็รู้ใจตัวเองมากขึ้นด้วยแล้วก็ปรับตัวนะคะไม่ยึดติดนะคะแล้วก็ไม่ย้ำคิดย้ำทำนะปล่อยตัวเองให้เป็นไปตามสถานการณ์นะคะแล้วก็บางทีบางคนเนี่ยนะคะอิทธิพลของไพ่แบบนี้นะบางทีแต่งตัวแปลกๆด้วยนะ คือไม่เคยแต่งตัวแบบนี้มาก่อนเลยแต่ช่วงเดือนนี้มันอยากแต่งอะไรแปลกๆอ่ะสีสันแปลกๆหรือแต่งอะไรที่มันแบบ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบอยากจะแหวกแนวอ่ะนะหรือว่าคนไหนที่กำลังที่จะทำธุรกิจนะคะหรือเปิดช่องทางต่างๆก็ลองทำอะไรที่มันแหวกแนวนี่อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งอะนะที่อาจจะทำให้มีคนเข้ามาติดตามแหละนะคะหรือทำให้เกิดความน่าสนใจนะคะสิ่งที่ดีก็คือเรื่องนี้ความคิดไอเดียใหม่ๆนะคะคิดแล้วทำเลยอันนี้จะประสบความสำเร็จส่วนสิ่งที่ต้องไประวังก็คือเรื่องของการเงินนี่แหละอย่าใช้จ่ายอะไรตามใจไม่งั้นค่าใช้จ่ายมันจะฟุ่มเฟือยออกไปนะโดยที่แบบเราควบคุมไม่อยู่เลยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้ถือว่าส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะที่ดีมากขึ้นอาจจะเปลี่ยนงานงานก็จะดีขึ้น อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่งก็จะสูงขึ้นนะหรือว่ามีเรื่องของการเจรจาธุรกิจการงานเรื่องของการเดินทางการพูดคุยสัญญาต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานด้วยฉะนั้นนะคะอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนมันทำให้งานเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าไปได้ไกลเลยนะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงที่จะพบรักนะก็จะพบคนเก่งนี่แหละอาจจะพบรักทางไกลนะหรือว่าพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะเข้ามาพัวพันกับเรื่องของความรักแต่เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะอาจจะต้องใช้เวลาคบหากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอยากให้หาเวลาไปปรับความคิดหรือปรับความสัมพันธ์กันนะคะเพราะว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กันเลยนะฉะนั้นอาจจะต้องหาเวลาไปกินข้าวร่วมกันบ้างหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะจะให้เรื่องของความรักมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะคนที่เกิดวันเสาร์นี้คือเด่นเรื่องการปรับเปลี่ยนแหละนะคะแล้วก็เรื่องทักษะนะในเรื่องของการเจรจานี่ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบหัวไวมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์อาจจะขึ้นต้นด้วยไพ่ดาบนะแต่ก็นะคะเคลื่อนไหวไปสู่เรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะที่มันดีมากขึ้นนะคะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้ยังไงก็เกิดโอกาสเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสเรื่องของการเงินเข้ามานะคะแล้วก็เรื่องของความรักต่างๆก็ยังอิทธิพลของไพ่นะคะที่ยังสามารถพัฒนาได้นะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่นะคะเราต้องศึกษากันไปก่อนสุขภาพร่างกายอยากให้ระวังนิดนึงนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จนะคะก็คือวันพุธค่ะ วันจันทร์ วันพฤหัสบดี วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือนะคะวันอาทิตย์วันอังคารและก็วันศุกร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขก็ยังเตือนเรื่องงานอยู่ให้ระวังนะงานจะมีปัญหาหรือถูกกดดันนะคะในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขก็ยังเตือนให้ระวังอยู่นะให้ควบคุมเรื่องการเงินนิดนึงนะอาจจะถูกเอาเปรียบด้านการเงินนะคะหรืออาจจะถูกควบคุมเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายบ้างนะคะใช้อาจจะต้องควบคุมนิดนึงโดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะขายทรัพย์สินเนี่ยอาจจะถูกต่อรองขอลดราคานะค่อนข้างมากเหมือนกันนะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยนะอยากให้วางแผนนิดนึงแล้วกันส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะมากกว่า1คนนะคะก็เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นแหละแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนฉะนั้นคนโสดนะคะก็ใจเย็นๆนะคะพัฒนาไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักต้องไปปรับกันจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องลูกนะคะอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากๆนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะก็มองว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของปัญหาโรคเครียด นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ รวมถึงบางคนที่อยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์ต้องดูแลใส่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ หรือว่าคนไหนที่เพิ่งคลอดลูกอยู่แล้วนะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องดูแลลูกนะคะ ก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาสุขภาพอะไรที่มาก เพราะว่าถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรนี่ก็ยังมีคนเข้ามาดูแลนะ หรือเข้ามารักษาทำให้สุขภาพร่างกายนะคะ ยังนะคะฟื้นตัวได้อยู่นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ